ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ครับหลังหวยลาวออกไปบ่เกิน ผ่านมาบ่ได้พอสิบนาทีนะครับสิบกว่านาทีเนาะครับเนาะ ท่านอาจารย์ออปากน้ำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ โอ้ยเพิ่นดีใจแฮงนะครับเลขเพิ่นเข้านะครับเพิ่นได้เงินหลายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็คำนวณหวยยังเพิ่นแล้วอยู่เดี๋ยวเก็บพื้นที่ออกก่อนนะครับ คำนวณยังบ่ได้แล้วอยู่พี่น้อง เก็บพื้นที่ออกก่อนนะครับ เอามาเบิ่งผลหวยลาวออกก่อนนะครับ โอ้เลขเพิ่นแตกคักแตกแน่พี่น้อง เอฟ ซี เอารอติดตามให้ดีนะครับ ครับผลหวยลาวออกแปดสองหนึ่งเจ็ดสองสี่นะครับ แปดสองหนึ่งเจ็ดสองสี่นะครับเลขไทยสามตัวบนนะครับออกเจ็ดสองสี่ ส่วนเลขล่างออกหนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขล่างออกหนึ่งเจ็ดนะครับ ครับมาตามต่อกันรอบใหม่นะครับ มาแล้วนะครับท่านอาจารย์ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาต่องวดนะครับต่องวดนะครับ เอาเบิ่งผลงานของเพิ่นเริ่มต้นละพี่น้องซี่ เอาเบิ่งผลงานของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับพี่น้องซี่นี่ เห็นจ้าจ๊ะนะครับ ครับเลขวิ่งเลขรูดนะครับแตกนะครับ วิ่งเด่นนะครับวิ่งเด่นสองกับหนึ่ง เขาเบิดทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้องพี่เลขวิ่งนะครับ แตกคักแตกเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอา คน เขาทั้งสองทั้งหนึ่งนะครับ ครับส่วนเลข จับคู่นะครับชุดจับคู่ เกือบแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ล่างหนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับ ดีประมาณสองหานะครับ ของอาจารย์เป็น สองหานะครับของเล่าออกเป็นสองสองสี่นะครับ ครับปังสุดยอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาตามกันเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับต่องวดนะครับ ครับต่องวดนะครับลาวพัฒนานะครับ <coughs> เอาใจเย็นเด้อพี่น้องซี่ เขียนบ่ถนัดจักเที่ยขากล้องค้ำค้างไว้ <laughs> งวดประจำวันที่นะครับ มื้อนี้วันที่ ครับงวดประจำวันที่สิบห้านะครับ สิบห้าทับหนึ่ง ทับ หกเจ็ดนะครับลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ผลหวยลาวออกแล้วนะครับเด้อนี่ ผลหวยลาวออกแล้วนะครับ เอาสายวิ่งสายรูดมาชมกันนะครับพี่น้องที่ เด่นนะครับเลขเด่นนะครับเอาเลขเด่นก่อน เลขเด่น หกห้าสี่ เอาเด่นมีอยู่สามตัวนะครับเด่นสุดนะครับพี่น้องซี่บัดนี้ เอาเลขวิ่งนะครับเป็นเลขวิ่งซะพี่น้องเขายังพอจะเข้าใจ วิ่งบัดนี้ หกกับห้าครับพี่น้องซี่ล่องสี่เด้อ อาจจะมีสี่มากนะครับ เอาเดินดีนะครับของท่านอาจารย์ออกปากน้ำนะครับ ครับจับคู่นะครับ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า ฮะตัวเลขคือบ่เท่ากันคือตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้อง เอฟ ซี เอามันบ่ถนัดเนาะครับเนาะ กันเบิ้ล เอาหลังจากเสร็จแล้วนะครับเซียนนาดีก็สิคำนวณของเซียนนาดีต่อนะครับ ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ อปากน้ำนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้กลางดึกนะครับหลังจากหวยออกเนาะ เอาขีดเส้นใต้สีแดงทุกตัวนะครับพี่น้องที่ เพราะว่าตัวหนังสือมันตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับย่านพี่น้องเขาบ่เห็น อ่ะแคปหน้าจอครับบัดที่นี่ แคปหน้าจอครับ มากลางดึกนะครับพี่น้องซี่ อปากน้ำนะครับ งวดงวดประจำวันที่สิบห้านะครับเนาะสิบห้ามกราคมสองห้าหกเจ็ดวิ่งเด่น หก วิ่งเด่นหกห้าสี่นะครับ เอาเรียกวิ่งหกหาสี่วิ่งเด่นหกหานะครับ เอาตามอาจารย์เขียนให้นะครับเนาะจับคู่หกสามหกสี่หกเจ็ดนะครับ ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้ากันเบิ้ล แปดแปดกับหกหกนะครับน้องซี่ เอามาแคปหน้าจอกันไว้อีกต่อนะครับ ครับกราบขอบพระคุณนะครับของท่านอาจารย์ออกปากน้ำนะครับที่ส่งตัวเลขมันๆดังๆมาให้นะครับ ขอให้ปังๆอีกเด้อท่านอาจารย์นะครับ ครับเดือนนี้ฝนตกพร้อมนะครับทางภาคอีสานนะครับฝนตกนะครับข่าวว่าฝนสิตกก็ตกอีหลีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเชียร์นาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับวันจันทร์เด้อพี่น้องซี่หวยลาวพัฒนาออกนะครับ สวัสดีครับผม